ไปดูวัยรุ่นล้างรถดิ โอ้โหไม่กิ๊ก ไม่กิ๊ก ตรงไหนดินเดินฉีดให้หมด นะเขาตั้งคู่เตอร์โอ้ไม่กิ๊ก นี่วัยรุ่นนะครับหลานชาย โอ้โห ฝึกล้างได้ใหม่ๆ เดี๋ยวล้างได้เดี๋ยวเอาอีกคันหนึ่งอีกคันม่วงข้างในบ้านไปขี่มั่ง นี่ขี่เองล้างเองนะครับ นี่ว่า น้องม่วงน้องม่วงน้องมันม่วง ไปเดี๋ยวไปดูทางนู้นหน่อย นี่ นะครับ ไป รถหลายคันนะครับให้ฝึกให้ล้างเอง หลายคันมีให้ขี่ต้องล้างเองได้ นี่ไปดูหน้าร้านดีกว่า ไลฟ์สด นี่ ไลฟ์สดไลฟ์สดนี่
ของเมื่อวันก่อน